เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ มาอยู่กับเคนที่ปีเตอร์กลาดเหมือนเดิมนะ มีอยู่ที่เดียว ก็วันนี้จะพามาดูคันนี้เลย รถเจ็ดที่นั่งนะครับผม เอาใจ เอาใจสายครอบครัวนะครับผม ก็จะเป็นคันอื่นไปไม่ได้เลย นอกจาก Toyota Wish นะครับผม อ่า รถคันนี้เป็นรถปี สองพันหก นะ เป็นเครื่อง สองพัน แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดด้วย ท็อปสุด แล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มี Navigator ให้ด้วยนะ บอกได้เลยว่ารถคันเนี่ยสวยมากๆนะ รถคันนี้ก็ เปลี่ยนเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพา ไปดูกันเลยนะครับผม โอเค ไป เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Wish เป็นรถปี สองพันหก นะ แล้วก็รถสภาพสีสวยอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้ มีคิ้วโครเมียมมาให้นะครับผม อ่า มีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว แล้วก็คันนี้ได้แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ อ่า กระจกเป็นแบบ ปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ มีซันรูฟมาให้ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม กดล็อกปลดล็อกนะครับ อ่า คันนี้การันตีเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำ นะครับ เจ้าของก็ดูแลค่อนข้างดีนะครับผมมีสปอยเลอร์หลังมาให้ แล้วก็ไฟเบรกตรงสปอยเอ สปอยเลอร์นะครับ อันนี้มีคิ้วโครเมียมมาให้ แล้วก็มีโลโก้ สองจุดศูนย์ Q วี วี ที ไอ เครื่อง วี วี ที ไอ อันนี้เป็นตัว limited เลยนะ มีซันรูฟให้ แล้วก็ วี เอส ซี นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็ มีกล้องมองหลังให้นะครับ เปิดดูด้านหลัง นี่อันนี้เป็นแถวสามนะ ถ้าเกิดใครอยากจะพับเนี่ยก็ ดึงอันนี้แล้วก็ ดันได้เลย นะ อันนี้ติดเบาะข้างหน้านะอ่า ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ของได้ นะครับ อืม อันนี้ก็พับได้เหมือนกันนะ แล้วก็มี ช่องวางแก้วแล้วก็ช่องใส่ของให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตัวนี้สีสวยเลยนะ บอกได้เลยว่า ใครได้ไปนี่คุ้มเลย เอาขับไปเที่ยวเล่นกันทั้งครอบครัวได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูด้านในกันต่อเลยนะครับ อ่าไป เอาละครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในกัน นี่อันนี้เป็นปุ่ม กดปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะอ่า แล้วก็ภายในจะเป็นสีดำนะครับ นี่ อันนี้เป็นลายเคฟลานะ อันนี้ก็เป็นปุ่มพวก ล็อกประตูแล้วก็เปิดปิดหน้าต่างล็อกหน้าต่างนะครับ อันนี้ เป็นช่องใส่ขวดน้ำแล้วก็ช่องใส่ของเอกสารได้อยู่ นะครับ แล้วก็อันนี้ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ปรับแค่ด้านคนขับนะ คนนั่งปรับแมนนวลเอา สภาพเบาะผมว่ายังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็มีเท้าแขนทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย ก็สามารถปรับได้นะ ยกเป็น step step ไป นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในลึกๆกันนะครับ เอ๊บ นี่ตรงนี้ก็ มีแอร์แบ็กแล้วก็มีเก๊ะมาให้ตรงนี้นะครับ อันนี้มีช่องใส่ของมาให้ อันนี้จอเป็นจอ Navigator นะ แต่ใช้ยังไง บอกตรงๆเลยว่าอันนี้ไม่รู้จริงๆ เพราะผมเปิดแต่ Google Map นะครับ หรือใครสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะ ก็เดี๋ยวนี้ราคาย่อมเยาวแล้ว อันนี้ก็ บอกอุณหภูมิแอร์ แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็โหมดแบบว่าเป่าหน้าเป่าเท้าอะไรพวกนี้ความเร็วแอร์ อันนี้ก็ เป็นที่ปรับแอร์นะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉิน แล้วก็ ช่องใส่ของนิดๆหน่อยๆ ผมชอบเอามาวางมือถือนะ ผมว่ามันหยิบอะไรง่ายดี นี่ก็เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วก็มาที่พวงมาลัย พวงมาลัยสภาพยังสวยอยู่เลยนะ นี่ ไม่ค่อยมีริ้วรอย นะครับ อ่า มีแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยด้วย แล้วก็ นี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ก็ปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงกอเพลงหน้าเพลงหลัง แล้วก็เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์สีแดงนะ จะออกดูแนวทรงสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็ไมล์วิ่งอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น โล นะครับ อันนี้ไมล์แท้แน่นอนการันตีเลย ส่วนด้านนี้เป็นปุ่ม ปรับแอร์หลังแล้วก็โหมด ที อาร์ ซี แล้วก็ ปุ่มพับกระจกหูช้างนะครับ ปรับกระจกหูช้าง นะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ นี่อันนี้มีซันรูฟเปิดปิดได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกดเปิดให้ดู นี่อันนี้กระดก แล้วก็อันนี้กดเปิดเลย อ่าสุดยอดใครไปเที่ยวเขานี่น่าจะชอบกันนะ อ่าเปิดรับอากาศออกซิเจน ปิดอะไรได้ปกติเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาด้านนี้ มีม่านบังแดดแล้วก็กระจก นะครับ อันนี้ไฟส่องแผนที่น่าจะ หลอดขาดนะ เดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ม่านบังแดดก็มีกระจกให้เหมือนกันอ่า บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยๆเลยนะ ก็ ใครได้ไปได้คุ้มเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแถวสองกันต่อเลย โอเค ไป เอาละครับ มาอยู่กันแถวสองเลย นี่ข้างในก็เป็นโทนสีดำเหมือนเดิม แถวสองมีช่องใส่ขวดน้ำช่องใส่เอกสารนะครับ เบาะอันนี้สามารถพับให้เรียบได้นะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึง นะ นี่แต่ให้ดูข้างในก่อน ข้างในเบาะแถวสองก็ยังเนียบๆอยู่เลยนะ อ่า มีที่เท้าแขนให้เหมือนกัน นะ อ่า นี่เวลาพับเบาะนะ ก็ ดึงอันนี้มา แล้วเราจะสามารถยกอันนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ กดปิดพับได้เลย อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะ อ่า ส่วนไอ้อันนี้นะ เอ่อ คือเวลาคนนั่ง แถวสามจะออกเนี่ย ก็สามารถดึงอันนี้เพื่อที่จะให้เบาะตัวนี้พับได้เลยนะ แล้วก็นี่แถวสาม สภาพเบาะยังสวยงามมากนะครับ อ่า อันนี้มี ช่องเขี่ยบุหรี่ให้ แล้วก็มี ช่องใส่ของให้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะ อ่า ไป go เอาละครับ มาอยู่กับภายในห้องเครื่องตัว Wish คันนี้ คันนี้เลยนะ นี่เป็นเครื่อง I เอ้ย วี วี ที ไอ นะครับผม ก็สภาพเครื่องโอเคอยู่เลยนะ ก็ขับไปเที่ยวมาแล้ว ถือว่าขับได้เยี่ยมยอดเลยทีเดียวเลยนะครับ ตะเข็บอะไรเนี่ยก็ยังเดิมๆคานหน้าเหมือนเดิมหมดเลยนะ อ่า นี่ นะครับ ฝากระโปรงก็ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เลย นะครับ นี่ก็มีสติกเกอร์อยู่ด้วยนะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมาก รถเครื่องเกียร์ดี ไม่มีชนหนักนะ ก็อยากรู้แล้วใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ ไป เดี๋ยวผมไปสรุป ช่วงต่อไปกันเลยนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับผม รถ Toyota Wish นะครับผม เป็นรถปี สองพันหก นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ได้ตัวเปลี่ยนโฉมมาแล้วนะครับ อ่า ก็บอกได้เลยว่าคันนี้สวยมากๆ เป็นตัวท็อปสุดเลย มีซันรูฟให้ มี navigator ให้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์จอสีแดงแล้วนะครับผม อ่า ก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าคันเนี้ยผมจะเปิดเท่าไหร่สำหรับรถครอบครัวคันคันนี้นะ ผมเปิดอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับผม อ่า บอกได้เลยว่าราคาไม่ได้แรงนะครับผมสำหรับรถสภาพสวยๆอย่างนี้นะ อ่า ก็ถ้าเกิดใครอยากจะจัดไฟแนนซ์หรือขอรายละเอียดเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม หรือแอดไลน์มาเข้ามาคุยกันได้นะ แล้วก็ใครอยากจะให้เอารถไปส่งเนี่ย ผมสามารถ จัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับผมขึ้นเหนือล่องใต้ไปอีสานเนี่ย ไปหมดเลยนะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอแนะนำรถ สวยๆคันนี้ไว้คันหนึ่งนะครับ รถครอบครัวนะครับ อยากไปไหนก็ ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผม ก็ขอจบลงเป็นเพียงเท่านี้ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวยนะครับ จัดเลย